ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกระผมนายรวี เล็กอุทัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุตรดิตถ์เขตสามพรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานครับจากหลักการและเหตุผลของพระราชบัญญัติฉบับนี้ครับผม เห็นว่าเป็นประเด็นในความต้องการที่ต้องการที่จะปรับปรุงแก้ไข ในการพิจารณาอนุญาตและการให้บริการแก่พี่น้องประชาชนให้มีความสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็เห็นด้วยครับกับหลักการนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากและมีความเป็นจำเป็นอย่างมากครับในสถานการณ์ปัจจุบันของประเทศไทย เพราะประเทศไทยของเราครับได้มีการบังคับใช้พรบอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตและการให้บริการแก่ประชาชนในฉบับปัจจุบันนี้มาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ล่วงเลยมานานมากแล้วด้วยครับ ดังนั้นครับพรบฉบับใหม่นี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานของหน่วยงานราชการ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่พี่น้องประชาชนได้มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นการนำเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้และที่สำคัญอีกประการหนึ่งครับนั่นก็คือการจำกัดให้เจ้าหน้าที่ใช้ดุลยพินิจเพียงเท่าที่จำเป็นอย่างเหมาะสม ขอสไลด์ขึ้นด้วยนะครับ สไลด์ถัดไปเลยครับ ท่านประธานครับเป็นที่ทราบกันดีครับว่ากฎหมายนั้นจะต้องเป็นเครื่องมือสำคัญในการทำให้ระบบราชการมีความโปร่งใสสะดวกและให้บริการพี่น้องประชาชนได้รวดเร็วโดยเฉพาะการพิจารณาอนุมัติอนุญาตในเรื่องต่างๆของพี่น้องประชาชนครับ ซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากและเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวัน ดังนั้นการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ ย่อมส่งผลดีต่อกระบวนการทำงานที่รวดเร็วด้วย และยังทำให้การตรวจสอบย้อนกลับนั้นทำได้ง่ายขึ้นครับ และยังเป็นการลดปัญหาการใช้ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่และเป็นส่วนช่วยในการป้องกันการทุจริต หรือการเรียกรับผลประโยชน์ต่างๆ อีกมุมหนึ่งครับร่างกฎหมายฉบับนี้จะมีส่วนผลักดันครับให้ระบบราชการนั้นได้มีการยกระดับในการให้บริการพี่น้องประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพได้มาตรฐานสากล โดยเฉพาะในประเด็นการพิจารณาอนุมัติอนุญาตหลักนี้นะครับจะเป็นนกลไกสำคัญที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ได้รับการบริการที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นควบคู่ไปกับการสร้างมาตรฐานที่ทันสมัยและง่ายต่อการประกอบธุรกิจ ขอสไลด์ถัดไปครับ ท่านประธานครับในร่างของพรบฉบับนี้ครับมีประเด็นเกี่ยวกับการลดขั้นตอนและการปรับปรุงระบบการพิจารณาที่น่าสนใจหลายประการ เช่นครับการปรับเปลี่ยนการอนุญาตให้เป็นการจดแจ้งแทนครับในกรณีที่มีความเสี่ยงต่ำ การยกเลิกการแจ้งความกรณีใบอนุญาตหาย การใช้ระบบใบอนุญาตหลักหรือ Super License การจัดให้มีช่อง Fast Track การชำระค่าธรรมเนียมแทนการต่อใบอนุญาตและการจัดทำแบบฟอร์มภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆ อีกประการที่สำคัญครับนั่นก็คือการกำหนดให้หน่วยงานราชการครับต้องมีการทบทวนระบบอนุญาตทุกๆห้าปี และการจัดทำคู่มือเผยแพร่แก่พี่น้องประชาชนครับซึ่งจะเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้เกิดการพัฒนาระบบบริการสาธารณะอย่างต่อเนื่องและทำให้พี่น้องประชาชนครับเข้าใจกระบวนการทำงานของภาครัฐ ส่วนในประเด็นของการยกระดับการพิจารณาอนุญาตอนุมัติครับเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นในระยะยาวผมเห็นด้วยในการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนในการขับเคลื่อนต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นการทำศูนย์รับคำขอกลางด้วยนะครับเพื่อทำให้ เพื่อทำหน้าที่ในการรับคำขอครับแล้วก็เอกสารหลักฐานต่างๆให้ที่พี่น้องประชาชนนั้นสามารถยื่นผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ รวมถึงครับเปิดช่องให้เอกชนสามารถเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้ แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้การกำกับของส่วนราชการที่ต้องมีมาตรฐานในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลและความลับทางการค้าด้วยนะครับ ดังนั้นครับโดยหลักการแล้วผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนครับจะได้ประโยชน์อย่างมากในการเข้าถึงและติดต่อราชการยุคใหม่ ที่ระบบอนุมัติอนุญาตนั้นมีความสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นรวมถึงเป็นการลดต้นทุนครับโดยเฉพาะต้นทุนทางด้านเวลา ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าเป็นอย่างมากครับท่านประธานและมีการคาดการณ์ครับว่าในกรณีที่มีศูนย์รับคำขอกลางจะสามารถลดค่าใช้จ่ายในการติดต่อกับราชการได้ถึง สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทต่อปี ในขณะที่ภาครัฐเองครับจะมีส่วนสำคัญในการทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนั้นดีขึ้นควบคู่กับการลดต้นทุนของภาครัฐด้วย สไลด์ถัดไปครับ โดยสรุปครับผลลัพธ์ที่ผมคาดหวังจากกฎหมายฉบับนี้คือประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนครับจะได้รับทั้งในแง่ของค่าใช้จ่ายที่ลดลงความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้นในการติดต่อกับราชการ ขณะเดียวกันครับภาครัฐเองก็จะมีกลไกที่ต้องปรับตัวให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้น และผลที่สำคัญอีกประการหนึ่งครับ นั่นก็คือการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้อย่างจริงจังโดยความร่วมมือของระบบราชการเพื่อประโยชน์ในแง่ของการลงทุนประกอบธุรกิจ ซึ่งจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนและผู้ประกอบการด้วยครับและเป็นการสร้างแรงกระตุ้นให้เกิดการลงทุนการแข่งขันทางธุรกิจอาจจะเป็นผลดีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของระบบของประเทศต่อไป อย่างไรก็ตามครับผมยังมีข้อกังวล และหวังว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยปิดจุดอ่อนของระบบราชการไทยครับ นั่นก็คือประเด็นของการอนุมัติอนุญาตในกรณีที่มีหลายส่วนราชการที่เกี่ยวข้องครับ ท่านประธานครับเพื่อนสมาชิกหลายท่านได้ยกตัวอย่างของเคสการขออนุญาตจาก ระบบหน่วยงาน ผู้ประกอบการธุรกิจ ส่วนของผมครับอยากจะขอยกตัวอย่างของกรณีของภาคการเกษตรบ้างนะครับในกรณีของพี่น้องเกษตรกรครับที่ในปัจจุบันนั้นจะต้องติดต่อหลายหน่วยงานหลายหลายหน่วยงานราชการครับเพื่อขออนุญาตในการประกอบอาชีพและก็ประสบปัญหาความล่าช้าอยู่มาก เช่นการขึ้นทะเบียนเกษตรกรครับก็ต้องผ่านกรมส่งเสริมการเกษตรการขึ้นทะเบียน จี เอ พี ก็ต้องผ่านกรมวิชาการเกษตรรวมไปถึงกรมอื่นๆเช่นกรมการข้าวกรมประมงกรมปศุสัตว์ ซึ่งหากเป็นพี่น้องเกษตรกรครับที่ต้องการทำเกษตรแบบผสมผสานและต้องการยกระดับตัวเองให้มีคุณภาพมีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น กลับกลายเป็นว่าการจะขออนุมัติอนุญาตจากส่วนราชการหรือกรมต่างๆที่เกี่ยวข้องมานี้ กลายเป็นอุปสรรคที่ขวางครับการพัฒนาของเกษตรกรไทยอยู่ เพราะหน่วยงานราชการแต่ละที่ครับก็จะมีขั้นตอนกระบวนการมากมายรวมถึงการไม่สอดคล้องกันของข้อมูลครับระหว่างหน่วยงานด้วยกันเองนั่นแหละ และส่งผลทำให้เกิดความผิดพลาด misinformation และการใช้เวลาที่ค่อนข้างมากครับในการอนุมัติอนุญาตตามมา ขอสไลด์ลงได้ครับ ดังนั้นครับผมจึงอยากฝากข้อสังเกตนี้ไปยังรัฐบาลเพื่อหาแนวทางการบูรณาการข้อมูลครับและการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานราชการต่างๆให้มีความเข้าใจและสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน และหวังไปอย่างยิ่งครับว่าพรบฉบับนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของระบบรัฐยุคใหม่การพัฒนาสู่ e-government และช่วยยกระดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยต่อไปครับขอบพระคุณครับ